ในคลิปวิดีโอนี้ครับเล่น Toilet Tower Defense ใช้มือมันธรรมดาไป ผมจะโชว์ใช้เท้าเล่นให้กับเพื่อนๆดูครับผม ล้อเล่นล้อเล่น คลิปนี้เราจะมาทำ challenge สองร้อย gem วี เอส Event ครับผมเพื่อนๆก่อนอื่นเลย เราต้องไปหา unit กันก่อนนะครับผม สิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดไม่ใช่ unit ตัว damage แต่ว่าเป็นตัวฟาร์มเงินครับผมเพื่อนๆราคา หนึ่งร้อย gem คิดว่ามีไหมตัวอะไรก็ได้นะครับผมขอแค่ช่วยผมฟาร์มได้เท่านั้นแหละ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ หรือไม่เราก็อาจจะต้องซื้อ unit มาขายต่อทำกำไร แล้วค่อยเอากำไรตรงนั้นมาซื้อ unit ที่เราต้องการจะเอาไปลง challenge นะครับผม ผมลงตัว damage ไม่ใช่ผมลงผมเล็ง ผมเล็งตัว damage เป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆ Clock Spider นะ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยมันใช้เงินเรียกเยอะนิดนึงนะครับผมแต่ว่าท้ายเกมเราจะสบายครับ ผมว่าช่วงต้นเกมเรายอมลำบากก่อนนะครับผมและท้ายเกมเราค่อยไปสบายเอาทีหลังนะครับสำหรับ Spider Woman Road Farm หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับ ถ้าเราซื้อมาเราก็จะเหลือ ห้าสิบ gem ใช่ไหมห้าสิบ gem มาซื้อไม่ได้ดิ Clock Spider ราคาถูกสุดที่เห็นเนี่ยราคา หนึ่งร้อย gem นะครับ หรือไม่เราก็ต้องเปลี่ยนใจทักไปหาคนขาย Speaker Woman Road Farm ให้เขาลดราคาให้เหลือ หนึ่งร้อยครับผมเขาชื่อว่าเบคอนนิกยี่สิบห้า คนไทยปะเนี่ย มีคน trade เขาอยู่เพื่อนๆ หรือว่าเขาอาจจะ trade ไปต่อรองราคาเหมือนกับเราคิดอยู่ตอนนี้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่แน่เลย ถ้าเรา trade ได้อีกทีหนึ่งคือ unit ไม่น่าจะอยู่แล้วนะครับผม unit น่าจะขายออกไปแล้ว ผมได้แล้วครับเพื่อนๆ Speaker Woman Road Farm หนึ่งร้อย gem นะครับผม เดี๋ยวผมจะแถม unit ที่มีลายเซ็นให้กับเขาด้วยนะ เหลืออีก หนึ่งร้อย gem เราก็ไปซื้อ unit ที่ใช่กับใจที่ชอบกันครับผมเพื่อนๆหนึ่งร้อย gem ไหนเอ่ย Clock Spider เก้าสิบ gem เราซื้อมาปั๊บเหลือสิบ gem สิบ gem เราจะซื้อตัวอะไรดีเพื่อนๆ เอาเป็นตัวต้นเกมไหมสักตัวหนึ่ง Camera Helicopter นะครับผมหรือไม่ก็เอาเป็นพวกตัว unit event ถ้าเป็นตัวอีเวนต์จะดีกว่านะผมว่า เอาตัวอะไรดีนะ เอาเป็นนี่ก็แล้วกันพี่ไมโครเวฟกล้ามโตโอ้โหใหญ่จัง ห้า gem ดึงมาครับผม แล้วก็เอาเป็น Camera Helicopter อีกหนึ่งนะครับ สาม gem เหลือ สอง gem สอง gem ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย <laughs> มีไหมตัว สอง gem เนี่ย มี หนึ่ง gem นะครับผม อ่ะ Pendulum ดึงมาครับ มาลุ้นกันครับผม สาม unit จะสามารถพิชิต Time Factory ได้หรือเปล่า ในครั้งที่แล้วเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับสำหรับอีเวนต์ใช้ unit ระดับ Legendary อย่างเดียวเท่านั้น และเป็นตัว Summon unit ด้วยนะครับผมไม่ใช่ตัวอีเวนต์นะครับ ไม่ผ่าน Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แต่ในครั้งนี้ผมว่าเราสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับผมเพื่อนๆก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมวางตัวฟาร์มเงินได้ครบทั้ง ห้า ตัวก่อนนะครับผม ห้า ตัวหรือว่า สี่ ตัวผมจำไม่ได้ ห้า ตัวใช่ไหมโอเค วางได้มากสุด ห้า ตัวนะครับผมและ wave แรกกำลังจะเข้า Clockmate Portal แล้วนะครับ ผมจะต้องวาง Camera Helicopter เอาไว้บริเวณตรงจุดนี้ เราจะได้ spawn ออกมาเยอะๆหน่อยนะครับผมวางไปแล้วก็อัปเกรดไปเลยนะ เงินไม่พออีกขาดร้อยหนึ่งไหวไหมพวก Cameraman อือหือ Cameraman ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวนะครับผม แต่ผมยังเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่ เฮ้ย spawn ออกมาเร็วๆ หลุดเข้าฐานไปแล้วสองตัว โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดเป็นเลเวลสองนะครับเพื่อนๆ แต่ผมต้องหยุด auto skip ก่อนนะ ถ้าฝืน skip ต่อไปเนี่ย มีหวังหลุดเข้าฐานเราแพ้ตั้งแต่ต้นแน่เลยนะครับ เราจะต้องหาเงินในการเรียกเจ้า Clock Spider ออกมาให้ได้เร็วที่สุดครับผม เดี๋ยวผมจะเรียกออกมาต่อจากนี้แหละ ผมจะยังไม่อัปเกรด Camera Helicopter รวมไปถึงตัวฟาร์มเงินด้วยนะครับ ขอเรียกเจ้านี่ออกมาใช้งานก่อน Clock Spider อ่ะ ผมลอง skip ดูนะ skip แล้วไม่พออ่ะ ขาดอีก เจ็ดสิบ นะครับผม หกสิบสี่ เฮ้ย โอ้โห Clockmate Portal ไหวอยู่ใช่ไหมไหวแน่นะวิ ไม่ไหว แพ้ตั้งแต่ต้นเลย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักนิดใหม่ครับผมเพื่อนๆ เราจะต้องเปลี่ยนแผนในการวางตำแหน่ง unit ใหม่นะครับ เราจะใช้เป็นสูตร สาม หนึ่ง สอง ครับผมและเร่งเวลาให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในช่วงต้นเกมโดยการ auto skip ค้างไว้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ผมจะต้องหาเงิน เจ็ดร้อย ให้ได้ตั้งแต่ตอนต้นเลยอะเพื่อที่จะวาง Clock Spider นะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่เรียกเจ้า Clock Spider ออกมา Camera Helicopter เอาไม่อยู่นะครับผมเขาโดน nerf ไปด้วยแหมผู้พัฒนาก็ใจร้ายซะเหลือเกินครับผม nerf unit ระดับ epic เผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะครับผมจริงๆแล้ว cooldown เขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ในตอนแรกอ่ะเขาโหดมากๆครับสำหรับ Camera Helicopter เนี่ย พอถูกผู้พัฒนา nerf ไปไม่มีคนใช้เลยณปัจจุบันนี้นะครับผมอย่าว่าแต่ Camera Helicopter เลย Engineer ก็เอาไม่อยู่ครับ วางไว้จุดเดิมนะครับเพื่อนๆ สาม หนึ่ง สอง ก็คือการวางตัวฟาร์มเงินไป สาม ตัว แล้วก็ตัว damage หนึ่ง ตัว แล้วก็กลับไปวางตัวฟาร์มเงินอีก สอง ตัวครับผมและนี่คือสูตรเรา สาม หนึ่ง สอง ครับ ขอเงินหน่อยอีกร้อยหนึ่งโอเค วางไปครับผมอัปเกรดได้ไหมอัปเกรดไม่ได้เหลือ ร้อยห้าสิบ พอดีเลย เราวางไปตรงนี้ หนึ่ง ตัว ผม auto skip ค้างไว้แบบนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครั้งถัดไปเราจะได้เงินเท่าไหร่ เราต้องการเจ็ดร้อยแบบเร่งด่วนทันใจ ถ้าผมวางตรงนี้แล้วดักโค้งนี้ไม่ทันเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนมาวางโค้งตรงนี้ก่อน ในช่วงตอนแรก เฮ้ยหรือว่าผมจะวางโค้งตรงนี้ก่อนดีวะ แล้วก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันมาแล้ว เราไม่มี toilet เหลือแล้วเหลือตัวเดียว เอาให้อยู่นะพวก เออ ยิง ยิง เออเฮ้ยเออหลุดเข้าฐานละหนึ่ง แล้วก็จะมาข้างหลังอีกเพียบเลยนะครับผมโอเคเงินมาพอดี วางไว้ ฮ่าได้อยู่ครับผม เราไหวอยู่นะ <laughs> ไหวใช่ไหม Clockmate Portal อดทนไว้ก่อนนะพวกอีกนิดเดียวเท่านั้น ผมอัปเกรดคาเมล่า อัพดีไหม หรือว่าเราจะอัพตัวฟาร์มดีนะ เดี๋ยวนะ ขอผมคิดแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อัพตัวฟาร์มก่อนก็ได้อะเดี๋ยวเราเร่งเงินไป เอ๊ะอัพคาเมล่าแหละดีแล้ว จากนั้นสลับมาอัพตัวฟาร์มเงินครับผม ผมอัพเป็นเลเวลสองให้หมดแล้วก็ค้างไว้ก่อน แล้วเราก็กลับไปอัพเจ้า Clock Spider ของเราเป็นเลเวลสองครับ ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมขยับมาวางตรงนี้อีกตัวดีกว่าเพื่อนๆ วางตรงนี้นะครับผมโอเค ไหวไหมพวก ขอดู damage ซีสองพันเฮ้ย จัดการได้อยู่ ขนาดบอส toilet ใน wave ที่สิบเขายังเอาอยู่เลยนะครับผม แล้วทีนี้เราค่อยอัปเกรดเขาไปครับ อัปเกรดเป็นเลเวลสองมา ทีนี้ตัวนี้ผมขายทิ้งเลยนะ เดี๋ยวๆให้เขาได้ใช้ damage อีกนิดนึง ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยขายทิ้งครับ ขายทิ้งแล้วก็เอาเงินมาอัปเกรดตัวฟาร์มเงินเพื่อนๆ อัพเป็นเลเวลสามให้หมดครับ และก็กลับมาอัพเฮลิคอปเตอร์น้อยของเราครับผม อัพให้ max ไปเลยนะ ต่อจากนี้จะหมดปัญหา toilet มากวนใจ เพราะ Clock Spider ของเราเอาอยู่ครับผมเพื่อนๆ ผมคิดว่ายังไงก็ผ่านแน่รอบนี้ผ่านแน่นอนครับผม เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราวาง Clock Spider แล้วก็อัปเกรดแบบรัวๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปวางเจ้าคาเมล่าเฮลิคอปเตอร์แล้วนะ วางแค่ตัวเดียวต้นเกมพอนะครับผม wave ที่ สี่สิบสอง ผมวาง unit max พร้อมกับอัปเกรดครบหมดทุกตัวแล้วนะครับเพื่อนๆคาเมล่าเฮลิคอปเตอร์เมื่อกี้นี้ที่เราวางไว้ตรงฐานตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยขายทิ้งนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Clock Spider นะ ส่วนใน wave ที่ สี่สิบห้า ผมจะค่อยๆทยอยขายเจ้า Speaker Woman รถฟาร์มทิ้งทีละตัว แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเจ้า Clock Spider แทนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบอสออกมา เอช พี สิบหก ล้านกว่าเนี่ย เราจะเอาไม่ลงนะครับ ผมกลัวว่า damage เขาจะไม่พอนะ ได้เวลาที่พี่ใหญ่ไททันแมกเนตจะออกโรงแล้วครับผมเพื่อนๆขายตัวฟาร์มเงินทิ้งหมดแล้วนะครับผมมาลุ้นกันครับว่าจะไหวไหมเอ่ย ผมวางตรงไหนได้บ้างเนี่ย รู้สึกว่าเต็มหมดทุกพื้นที่ ผมพยายามที่จะวางบริเวณตรงนี้นะครับผม เพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ลากยาวครับ กับการสู้บอสตัวนี้ วางไม่ได้อีกติด ติด hitbox งั้นวางตรงนี้ก็ได้ปะโอเค อัปเกรดไปครับผม ไหวไหม Magnet Titan Toilet เอช พี ตอนนี้เหลือ สิบ ล้านครับ เอ๊ะว่าแต่ทำไม ทำไมไม่เห็นเลือดบอส เพื่อนๆดูดิ คือคุณอีวานไม่ได้ใส่มาแน่เลยผมว่า ชัวร์ป้าบเลยเนี่ย ตอนนี้เหลือ เจ็ด ล้านครับผม รัศมีการโจมตีเรากว้างถึงไหน ผมขอเช็คแป๊บ เอากดคลิกไม่ได้เลยอะไปสิงอยู่ที่บอสหมดเลย <laughs> ดูดิ กดคลิกไม่ได้เลยนะครับผมเอ้ย จะหลุดจากรัศมีการโจมตีแล้วเพื่อนๆ เหลือ สาม ล้านกว่านะครับผม สองแล้ว ยื้อไว้ ยื้อไว้ อีกนิดนึง หนึ่งแปดแล้ว หนึ่งสี่ หนึ่งสอง เหลือหนึ่งแล้ว แปดเจ็ด หกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เรียบร้อยครับผม โหดจริงๆ คอกสไปเดอร์ แต่ว่าครั้งถัดไปไม่รอดครับ โดน nerf